วันนี้มาสวนลำไยนะครับ แต่ลำไยไม่เป็น เราไม่ได้ราดสารนะครับ เราจะเอาตามธรรมชาตินะครับ ถ้ามีเวลาเราก็จะราดสารนะครับ ลำไยนะครับ มันถี่กันโพดพี่น้อง หวัดดีเด้อ หวัดดีทุกผู้ทุกคนนะครับ อันนี้ก็คือบักสีดานะครับ ฝรั่งนะครับนี่ เห็นไหมนี่ฝรั่ง ฝรั่งบ้านเฮานะครับนี่ ฝรั่งมีแต่หน่วยใหญ่ๆ นะครับ สีดา หอม วันนี้จุดมุ่งหมายของเราคือ สมุนไพรดักหนอนนะครับ สมุนไพรดักหนอนมันที่มันอยู่ในปลาร้าน่ะ นี่เจอแล้วนะครับ นี่คือสมุนไพรดักหนอนนะครับนี่ <coughs> ปลาร้าบ้านใครมีหนอนนะครับ เอาไปดักเลยนะครับ เอาลงไหนะครับ นี่ครับต้นมันนี่ นี่ เจอแล้ว นี่คือสมุนไพรดักหนอนครับ มันเป็นอะไรล่ะ โบราณของเราเนาะ มีมาแต่โบราณนะครับนี่ สมุนไพร บ้านผมเอิ้นใบดักขี้หนอนนะครับ หลายอยู่นะครับ มาเอาอยู่สวนนะครับ นี่ต้นหนึ่งครับ นี่ต้นมันจะเป็นดอกแบบนี้นะครับ เราจะเอาไปดักหนอนนะครับ ขอบคุณครับ